ยินดีต้อนรับสู่ CMK Channel นะครับ เทศกาลแห่ดาวเริ่มแล้วครับ
21
ตอนนี้ บ้านท่าแร่ประดับประดาไปด้วยรูปดาวนะครับ ทุกๆปีจะมีจัดงานที่นี่นะครับ แต่ยังไม่รู้เลยว่าวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่
21
21บ่
ถึง 24
21 ถึง 24 ธันวาคม
เริ่มวันอาทิตย์ เอ้ยเริ่มวันจันทร์
บ้านเรือนร้านค้าประดับประดาไปด้วยแสงสีเสียง มันเป็นคริสต์มาสพร้อมเลยเนาะ
แม่น
คริสต์มาสพร้อมปีใหม่พร้อม
แห่ดาว
มันก็เลยรวมเดียว
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตามคลิปดีๆต่อไปนะครับ FC ลุงพลอย่าลืมมาเที่ยวงาน แห่ดาวที่บ้านท่าแร่นะครับ ระหว่างวันที่
21ถึงวันที่ 24
21 ถึงวันที่ 24 ธันวาคม ยังมีอารมณ์ถ่ายคลิปอยู่เลยเนี่ย
เป้า
<laughs> แต่เจ็บอยู่
ยอม นี่เบิดจักโมงนี่เนี่ย
18
รับ
ดูร้านค้านะครับ ประดับประดาแสงสี ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ด้วย แห่ดาวด้วย คริสต์มาสด้วย เขียวแล้ว
บ่สั่น
สุดเนาะ สุด